ไทย
ได้เท่าไหร่
ไทย
ใช่ no
ไทย
เดี๋ยว you speak ตาม I นะ
ได้ได้ได้
ไปหยุด
no
What
อ่ะ
อ่ะ
ตู้ตู้
ทำไม
ตู้
ทำไม
ตู้
ฮะ ตู้เสื้อผ้า
yeah ไอตู้
ไอ้ตู้เสื้อผ้านี่ไหม
เออไอตู้เสื้อผ้า
โอ้
แม่งเอ้ยไอตู้เสื้อผ้า
บ้านฟุกเนสบอกว่าป้อมอ่ะ
ป้อมตำรวจ
ป้อม
หน้าปากซอย
อ้าวป้อมตำรวจโอเค
ไม่ป้อมยามป้อม เอาตู้ไปฝากไว้ที่ป้อม
อ๋อ ป้อม อ๋อ
เอาตู้ไปฝากไว้ที่ป้อม
มีใครไหม
ตู้เสื้อผ้าคุก
อ๋อไม่ไปไม่ไปคุก ไม่ไป อ๋อปวิส
ไม่ต้องพูด
ปวิทยาศาสตร์วิชาวิทยาศาสตร์ไง
โอเค ประวิตร
ดีเลยอยู่ตอนนี้ดีเลยอยู่
คิดถึงเมียตนจังเลย
ดิว ไอ้โฟคิดถึงดิวอ่ะ
ตัวอยู่ไกลกันแล้วเลยข้ามห้องไม่ได้
เออ
เออ
เมื่อก่อนไปล่อทุกวันเลยคิดถึงไม่ได้ล่อนานแล้ว ฟิตหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้อีควาย
อะไรนะ
ยังฟิตเหมือนเดิมเปล่าไม่รู้
มันเที่ยงวะ ฟิตดีแช่เย็นไว้อะไอสัตว์
ของพี่เอียวของน้องเหมือนกัน
ไป แบบตั้งเวทีตรงนี้เลยเหรอ
เออตั้งเวทีประชันหน้ากัน
แล้วก็คว้างไม้คว้างตู้แอมใส่กันอ่ะ
เออนั่นแหละ
แล้วก็ต่อยกันอ่ะ ว่าสนุกกว่าไอ้สัส
พร้อมไหมพร้อม
พ่อไปไหนพ่อ
หาสปอนเซอร์ครับทุ่มงานประมาณ ค่าจัดงานก็ประมาณ100,000ครับผมจบแน่นอนครับจัดงานฟลุ๊คกับปาล์มกับปะทะกัน
โอ้โห
เอาผมไปด้วย
บอกแป๊บ แมวบอกแป๊บแมวบอกแป๊บ
หมายถึงแบบ
เอาไป
ปิดไปเลยนะ
สนใจมึงเปิดบอกได้
แมวแมวบอกแป๊บแมว
อะไรนะ
แมวบอกแป๊บ
อ่ะ ไม่สนใจมึงเปิดเหรอ
แต่อยากเปิดหน้าวงบอกแป๊กมากกว่าไง
โอ้ย
วงสมภพก็เข้ามาเลยเรียงตัวมาเลยมาดิ
โอ้ย
โอ้โห
มวยคู่เอกครับ
อ้าวพี่เน
เฮ้ยนี่เดี๋ยว
อืม
เพิ่งสังเกตนี่ไม่มีใครไปถั่วเลย
เออ
ไม่มีใครเป็นหัวเลยเนี่ย4 นาทีแล้ว6 นาทีแล้ว
ลูกพี่บอยไปไหนเนี่ย
ฮะ
พี่บอยอะ
อยู่ข้างหน้า
บอยนั่งคอยอยู่ข้างนอก
จะพาแป๊กไปหาซื้อที่เซ็นทรัลเวสเกตกับไอ้เดอะมอลล์บางกะปิอยู่กำลังดูอยู่จะไปซื้อไหนดิ
ไม่ใช่
ซื้ออะไรวะ
ซื้อกีตาร์โอ้ย
หนูเม้นมีไหม
เดี๋ยวอะไรเซ็ตไปละ อะไรไปกับใคร
ไอ้เหี้ย เลย
ครับ
พี่พบรอพี่วดมาแล้วก็จะ
คนไหน
พี่วดไอ้เก่งขายตัวตั้ง แต่เดียวที่ตัวตั้งนะ
ปอแปงมานัดสาวไว้เปล่า
นัดไว้อยู่แล้ว
ครับ
มีทุกจังหวัด
ไปเดอะมอลล์บางกะปิดีกว่าจะได้เดินตะวันนาด้วย
ไม่มีอะไรพี่
เขาเปิดเปล่า
สบายดีครับ
กรุงเทพ
อะไร
กรุงเทพน่ากลัวปะ
น่ากลัว มันไม่เหมือนตอนที่ผม
น่า
มันไม่เหมือนตอนที่ผมพาพี่ปาไปหาแฟน ที่ เวสเกตแล้ว ตอนที่พี่ปา
อ๋อไง
เซ็นทรัลเวสเกตอะผมยัง ตอนนั้นมันก็ยังสบายอยู่ตอนนี้เป็นโควิดแล้ว
มันเหี้ยวะ ชอบสร้างความล้อฉานอะมึง
รักไงรักพี่
อะไร
รักพี่ปา แม้เราจะอยู่ห่างกันไกล แต่ว่าไม่ห่างกับคัตเตอร์
คืออะไรวะ
ไม่ห่างกันไกลไง
ไม่อย่างคัตเตอร์
คัตเตอร์กับกันไกลมันก็ไม่ต่างกันหรอก
มาพัทลุงไหมครับ
ไม่ต้องพูด มาตรงบ้านกูพี่เนบอก
คุณติดใจพัทลุงไหมครับ
ฮะ
คุณติดใจพัทลุงไหมครับ
ผม ติดใจป่าบอลครับ
โอ้โห อุ้ยไปไกลนะไปไกลนะไปป่าบอลเลยเหรอ
ไปหา
ล่าสุด FC
ฮะ อะไรนะ
ที่จะพยายาม
ไปหา
ทำให้ออกคดี FC อันนี้ว่ามันอยู่อันนี้
อ้าว ไอ้ที่นี่บอลโดนมึงต่อยกูเปล่า
เกลียดถนนทุกสายที่พาฉันไกลห่างเธอ
มึงร้อนน้ำเหี้ยอะไร
เราเองพอดี
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งลงนะ
มึงต้องเปิดเพลงกูฟังเลยเหรอ
ไม่ก็คือ รักพี่ปาล์มไงเป็นห่วงอยากมีเพลงให้ฟัง
ไอ้เหี้ยมึงเห็นกูร้องไห้ไหมเนี่ยกูร้องไห้แล้วนะ
นะ แป๊บนึง เพลงเพราะ
ช่วยหาให้ดีหน่อยได้ไหมอุตส่าห์ทิ้งฉันไปทั้งที
พี่เน อ่ะพี่เนว่าเพลงเพราะไหม ก็ ครูเพลงเพราะไหมครู ครับ อะไรอะไรอะไร
ไอ้เหี้ยแม่ง ทั้งทีมงานเลยนะ
<laughs> เพลงเพราะไหมวะ
แล้วคนนี้อ่ะคนนี้หล่อป่ะ
อ้าวอ้าว บูลลี่เหรอ
เนี่ย เสีย
บูลลี่เหรอ
ไม่ได้บูลลี่กูชอบกินสตรอเบอรี่อ่ะชอบ
เฮ้ยมันเจ็บแล้วเว้ย มันไปอยู่กับเขาทีนึงแล้วยังต้องมาตอกย้ำอีกอ่ะโอ้โห
โอ้โหเหี้ยแม่งแทงใจดำไว้สัตว์
เออ ฟังเพลงฟังเพลงฟังเพลง
หาได้แค่นี้หรือไงนะ
เฮ้ยมึง ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยฟุ๊กมึงหยุดดิ ผมบอกพี่เนยไปตบกุ้งมาไปตบกุ้งเปล่าเขาได้ไปตบกุ้งเปล่า
พี่เนเลิกกับน้องตกกุ้งไปแล้ว
อืม ใช่หรอ
เออเลิกแล้วกับตกกุ้งอ่ะ
มาตกอะไรอ่ะ
ฮะ ตก
มาตกอะไร
ตกหมึกแล้วเมื่อก่อนตกกุ้งตอนนี้ตกหมึก
แล้วทำไมตกเบ็ดล่ะ ไม่เกี่ยว ไอ้เหี้ยแม่งสมองไม่ได้แบบนี้อ่ะ
อะไร
เฮ้ย สมองไม่ได้แบบนี้นะ
เออ เขาเรียกหมกมุ่น
มึงมาหมกมุ่นของแท้ ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวอาเต้นตัดไปเองอย่าง
เฮ้ย ไหนร้องเพลงให้ฟังดิเพลงใหม่เพลงใหม่ครับ
ไม่ได้เจ็บที่เธอทิ้งไป แต่เจ็บใจที่ยังรักเธออยู่ แม้เวลาจะหมุนไปไหน ไอ้เหี้ยเพลงนี้ผมโคตรชอบครับ อย่างน้อยน้อยมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่จะตราตรึงในใจพี่ไม่ว่ากี่นานแค่ไหน อย่างน้อยน้อยน้องก็ได้มีความทรงจำดีๆมากมาย
พอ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 ไหม เออ
พอ
ร้องไว้เยอะเดี๋ยวจะไม่ได้ร้องอีก
โอ้ยทำไมอ่ะ
ร้องไว้เยอะระหว่างที่ร้องได้เดี๋ยวจะไม่ได้ร้องนะ
อ่ะมึงร้องอยู่กูปะปิด
แต่ดุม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 เบสมาก่อนเบสมาก่อนดี
แต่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 
ตุ่มตบ เบสมา
กลับใต้วันไหนอะ
ไอ้นะ
กลับใต้วันไหนอะหิวเหล้าไง
หลังวันที่9ที่10นั่นแหละ
ไม่มีใครเลี้ยงไง
เฮ้ยสัญญาณไม่ค่อยดีนะ เฮ้ย
บอกแป๊กไปไหนแล้วอ่ะ
แป๊กไปหาเมียแล้ว
พี่บอยไปแล้วอ่ะ
พี่บอยก็ไปหาเมียที่หัวไซ
พ่อแม่นี่นะหลับเรา โอ้โห มึงตรงเกินหน้า
สจ
ก็มีแต่พี่เนเนาะ
บอยหัวไซอ่ะ
มีแต่พี่เนมากว่าที่นิสัยดีอ่ะ
เดี๋ยวพี่เนยนิสัยดีอยู่แล้วไปโรงพยาบาลไหม
ทำไม
ฮะ ไปตรวจโควิด
อ๋อ
ตรวจโควิด
อ๋อ
พี่เนยยิ้มทำไมอ่ะ ผมแค่บอกว่าไปโรงพยาบาล
พี่เนไปหาสาว ไปหาสาวขายน้ำปั่นเปล่า
อะไรนะ
ไปหาสาวขายน้ำปั่นเปล่า
ยัง
ยังไม่หยุดอีก
ชิบหายหมดแล้วชีวิต เก่งว่ะเก่งว่ะ เก่ง
สาวขายน้ำปั่นอ่ะ
อ๋อ พี่เนยไปหน้าสาไทยทุ่งสงไหมไปกินน้ำไหม น้ำหน้าสาไทยไปไหม
แล้วน้ำปั่นที่หน้าสาไทยอ่ะ
อ๋อ แล้วพี่ดิวรู้ยังพี่ดิวรู้ยัง
ยังไม่รู้
นี่ถ้าพี่ดิวรู้ผมว่าพี่ดิวเสียใจมากเลยเนี่ย
ไปกินน้ำฟรีอ่ะพี่ดูดิ
เชี่ยอะไรอีกอ่ะมาอะไรที่กูเอง
ฮะ
เจ้าของร้านบอกไม่ต้องจ่ายตังค์
ทำไม
ไปกินน้ำฟรี
กินน้ำฟรีอ๋อเจ้าของร้านฝากมาบอกว่าต่อไปนี้ไปกินอ่ะไม่ต้องจ่ายตังค์แล้ว กินฟรีเลย
นมสดอร่อยมากเลย
นมสดอร่อยมากเลยร้านหน้าสาไทยอะนะ
เคยปุ๋ยไม่เนมรสยับเลยวันนั้นน่ะนมสดอ่ะ
อ๋อคือพี่เนยกินนมแม่ค้าใช่ไหม
ไม่ได้ป่าทำเสื้อ
เฮ้ย มึงก็พูดซะตรงเกิน
เออ
เอา เรื่องที่พูดเนี่ยมึงเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นทุกเรื่องเลยเนี่ย
คนเราไม่โกหก
โกหกมันบาปผิดศีล
เออโกหกมันบาป
อย่างมึงอะ ไปเที่ยวอีสานบ่อย
ใคร
มึงก็ไปมึงก็ไป
อ๋ออีสานเหรอ
เป็นตาหักปาน
ที่จริงน่าจะได้ไปพร้อมไอ้ฟุ๊กอะ
ให้เธอ
ฮะ เออเออที่ปาล์มมอซอวะ
เฮ้ยกล้วยกูลงมาดีเลยเยี่ยหมดชั่วโมงกูแล้วเนี่ยบ๊ายบายละ
ปาล์มมอซอ
ปามอ
มึงตลกเหรอ
อ่า
วงของกู
ตามมซครับ
เบ้า
เป๊ก
ครับ
ลอยครับเรียกไปต้อง
เฮ้ย
มอยอน นมอยน
น้องไม่ครับแล้ว
นมอยน
เต้ย
ต้องลองที่เรา
ตอนนี้คนนี้มาแรงสุดตอนนี้คนนี้มาแรงสุดนะ ชนะชนกันพีพีแมนชั่นเว้ย ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่
พี่บอยเขาที่ไหนวะ
พี่บอยเหรอ ไร
อืม
พี่
พี่บอยอยู่อะไร
หาดใหญ่มีไหม
นักร้องนักร้องนักร้องพี่บอยนักร้อง
ไหนนะวะ
หาดใหญ่มีปะ
มีโอ้หาดใหญ่มีเปล่าเขาถาม
ตูบี้ตูบี้พี่บอยอยู่ตูบี้
พี่บอยทูบี
บอยตูบี้ บอยตูบี้มาได้
บอยทูบี
ฟ้าเอ้ยปุ๊บปุ๊บ
ครับ
นะ
ฮัลโหล
ว่าไงครับลูกพี่
ไหนลูกพี่มึง มึงเด็กไหนนะ
ผมเด็กเขาเจียกไง
ไปบ้านมึงอยู่นั่นเหรอ
ใช่
อ๋อ ใครไปสร้างไว้ครอบครัวมึงไปสร้างไว้แต่เมื่อไหร่
นานแล้ว
ฮะ
พัทลุงอะมันเป็นจังหวัดของผมแค่ว่าผมไม่ได้เอาชื่อผมไง
อ๋อ แล้วไม่เสีย
เวลาเราพิกนิก
เออแต่ว่าไม่เสียได้ปะ
จำได้เหมือนกันจำได้
ฮะ
มันเป็นความทรงจำที่ดี
เออแล้วนู่นน่ะไอ้ส้มตำสาไทยอ่ะอร่อยไหมนะ
ครับว่าก็ไม่ได้ อะไรนะมันที่ไหนวะต้มตำตอนไหนวะ
กับเด็กกันนั่นไหนเด็กโรงเรียนกีฬาทุ่งสงอ่ะ
น้อง
นักวิ่งอ่ะ
ผมจำไม่ได้
เรื่องเยี่ยๆมึงเคยจำอะไรได้บ้าง
เดี๋ยว
ฮะ
ผมจำได้อยู่ครั้งเดียวที่พี่พาผมไปหาร้านน้ำปั่นร้าน
น้ำปั่นเราก็ใช่น้ำปั่นหน้าสาไทยไง
อร่อย
พี่ก็ไป
ร้านนั้น
รับไปกินนมสดโออร่อยมาก
โอ้ไม่การชื่ออะไรนะไม่การชื่ออะไรนะ
มึง
ต้นไหม
เออมึงบอกพี่ว่าอะไรนะโอ้โหพี่ไม่ค้านมบึ้มๆเลยโอ้โหไปดูนมเขาไหม เขาไปซื้อน้ำ
ไม่ นมสด เขาเอานมสดใส่กระปุกใหญ่ๆไง
โอเคเออ ว่าแล้วทำไมวิ่งลดน้ำหนักไปถึงหน้าสาไทย กำลังใจดีนี่เอง
พี่นั่นแหละ วิ่งไปอ่ะ
แต่ไอ้ฟลุ๊คอะใครก็สู้ไอ้ฟลุ๊คไม่ได้หรอ
ไอ้ฟลุ๊คมันสุดยอดแล้ว
ตำนานแล้วไอ้ฟลุ๊คมันเป็นตำนานไปแล้ว
เออไอ้ฟลุ๊คมันสุดยอดแล้วมันสู้อะไรใครไม่ได้
ฟลุ๊คอำนาจเจริญไม่มีใครไม่รู้จัก
เออ มันสุดยอดแล้วไอ้ฟลุ๊คอะ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
เออ ไปแล้ว
ทุกจังหวัดอะ
เออ
พัทลุงก็มาแล้วเว้ย เฮ้ย